สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ สวัสดีตอน2 ทุ่มครับ มายามเบ็ดครับ เบ็ด ปักไว้ตอนเย็น ปักด้วยเหยื่อเขียดครับเขียดโม่ ตอนเย็นก็ได้มาตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ ใหญ่เท่านั้นกำไม่มิดครับ นี่ก็มายามตอน2 ทุ่มครับ แล้วมาส่องเขียดก่อนค่อยยามครับ นี่ก็ ส่องเขียดแถวไหนเนาะหายากจริงๆเดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวนี้ เพราะว่าหญ้ามันรกมากครับ หญ้ารกมากตามทุ่งนา ส่องหาจับยากครับ เดี๋ยวจะจับ สัก10 กว่าตัวก็จะยามดูครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเขียด <laughs> หายหมดแล้ว ไปตามเลยครับเดี๋ยวจะยามดูครับ จับเสร็จแล้วครับ ได้16 ตัวครับ กว่าจะได้ โอ้เดิน ตะกุบตะกับไปเลย เดินเอาครับ เดี๋ยวจะกลับจับเขียดไปตามถนนเลยครับ เอาถุงไปด้วยเผื่อจะได้ เผื่อจะติดปลา ยามไปเลยครับไป จับเขียดไปด้วย นู่นหนีไฟ มันตื่นไฟเนาะเขียด นู่นเห็นตัวนึง เขียดตัวใหญ่ตามถนนเนี่ย นู่นโอ้ใหญ่ด้วยนู่น ฮึบนู่น โดดลงแล้วก็ลงสิ ไหน เราลงก็โดดขึ้น นู่นนู่น โอ้โห โอ้ไม่ได้ครับ ไปยามเบ็ดก่อนครับ เสียเวลา <laughs> เหยื่อหมด อย่างนี้เหยื่อหมดครับ ใส่เหยื่อครับ นี่ใส่เหยื่อแล้วครับ นี่ เกาะจมูกมัน เกาะจมูกเขียด แล้วก็ปักเลย ดินก็แข็งด้วย ปักยาก โอ้เขียดตาย นี่ ปักแล้วครับ มันไป หลังต่อไปครับ จุ๊บโอ้ยไหนไม่ทัน โอ้เขียดเอ้ยเขียด ไม่ทัน หลังนี้ก็เหยื่อหมดอีก โถ่เว้ย อะไรกินเหยื่อหมด ใส่เหยื่อกันครับ ครับปักเสร็จแล้วครับ นี่ มันครับ เดี๋ยวหลังไหนติดก็จะย้ำให้ดูครับ ไป แล้วครับ จุ๊บ โอ้ยกว่าจะได้แต่ละตัวเนาะ เหยื่อแตกเลย <laughs> จับเขียดไปด้วย ยำเบ็ดไปด้วย หลังนี้เหยื่อยังอยู่ครับ เดินขาเมื่อยมันไหมเนาะ เอา FC ทุกคนหลังนี้มีโยกครับ นั่น มีโยกมีโยก มีโยกลุ้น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  เอามีโยกครับ FC ทุกคน อะไรนั่นนะ จะโดนอะไรเนี่ย โอ้ลื่นลื่นลื่น ไหน โอ้โห โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น โอ้โห ใหญ่กว่าตอนเย็นอีกครับเนี่ย ค่อยๆนิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆครับ FC ทุกคนนิ่มๆเชือกๆนิ่มๆบู ดีดีคันเบ็ดอ่อนๆอย่างเงี้ย มันโยกดีครับโอ้ไซโลแล้วครับโลโลเป็นโลเลย นี่นะครับ ผีบ้าใส่เบ็ดน้ำเอเจาะ <laughs> โอ้ ใหญ่กว่าเดิมครับ ใหญ่กว่าตอนเย็นอีก เวลา ยกปลาขึ้นครับ ต้องแบบนิ่มๆครับนิ่มๆแบบนี้ ค่อยๆยกแบบนี้ครับ จะได้ไม่หลุด เชือกก็เชือกใหญ่ด้วย เชือกเบอร์12เชือกบน เบอร์12ครับ คันเบ็ดเล็กเบ็ดใหญ่ก็ติดเหมือนกันครับ นี่ติดแค่ปลายปากนี่เอง เหยื่อเขียดอีโม่ โอ้โหใหญ่กว่าเดิมครับ นี่ ดู กำคอก็รู้ครับ ใหญ่กว่าตอนเย็นอีกครับเนี่ย ใหญ่กว่าตอนเย็นอีกครับเนี่ยเต็มกล้องเลยครับ <laughs> โอ้มันมาอีกแล้วครับ FC ทุกคน ตอนเย็นก็ติดตรงนู้น ตรงใกล้ๆต้นมะม่วงนั่น อันนี้ก็ตอน2 ทุ่มก็ติดตรงนี้ครับตรงท่อเนี่ย น้ำออกเจาะอย่างเงี้ยครับ น้ำน้อยๆน้ำลดเกือบจะหมดแล้ว น้ำ นี่มันมาแล้วครับ FC ทุกคนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาเก็บกู้ต้องค่อย ค่อยๆอย่าให้มันดิ้นแรงครับ ดีคันเบ็ดอ่อนๆด้วย ถ้าเบ็ดแข็ง มันจะหลุดง่ายครับหักเลยคันเบ็ดหักเลย ถ้าเบ็ดแข็งคันเบ็ด อ่อนๆเนี่ยครับมันๆครับมาเจอวันที่2ก็หมานแล้ว โอ้โห โอ้โห ใหญ่จริงๆใหญ่กว่าตอนเย็นอีกครับ ไซโลเป็นโลแล้วมั้งนี่ นะครับ ตอนเย็นก็ประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้ 2-3 ขีดแล้วมั้ง โอ้มันครับ เดี๋ยวขออนุญาต ใส่เหยื่อกันครับ นี่ครับ ตอนเย็นก็ติดตรงนี้เองนี่ เนี่ยคันเบ็ดอยู่นี่เอง ตอนเย็น อยู่ใกล้ๆกันมันปากท่อนั้น นี่มาตรงนี้ เดี๋ยวใส่เหยื่อกันครับ ครับใส่เหยื่อแล้วครับเนี่ย เสร็จแล้ว ตามหลังต่อไปครับ โอ้หลังนี้มีดีดครับ ดีดขึ้นบนเลย โอ้ มีดีดขึ้นบนเนี่ย ใส่เหยื่อกันครับเนี่ย ปลาช่อนอะไรมันดีด กัดเหยื่อไป แล้วมันเชือกมันห้อยข้างบนนะครับ นะครับ เสร็จแล้ว มัน หลังต่อไป ชันมากลำบากเดี๋ยวหลังไหนติดก็จะถ่ายให้ดูอีกครับ พักกล้องก่อน เดี๋ยวคลิปจะยาวไปครับ ทำคลิปสั้นๆหน่อยเนาะ คลิปละตัว2ตัวก็ยังดี เป็นโล2โลเนาะ ลมมาแล้วครับลมแรง ฝนจะตกแล้วมั้ง ใต้ต้นมะม่วงนี่ก็ไม่ อะไรนะ ติดอะไร ติดใบไม้ ต้องใช้ติดปลานะ โอ้โห FC ทุกคนนู่นนู่นโอ้โอ้ อะไรนั่นน่ะ โอ้โหโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ กล้องไม่ค่อยชัดเลยเนาะกลางคืน เล็กๆขี้หนูแบบ โอ้ กินลึกนะกินตื้นนั่นนะ นี่แหละน้ำเจาะ น้ำเนี่ยน้ำน้อยๆครับ ผีบ้าใส่เบ็ด ต้องน้ำแบบนี้แหละครับ มันจะติดดี สูตรใครสูตรมันครับ <laughs> ถ้าปูนาไม่กินก่อน ปูนาจะกินเหยื่อก่อน นั่นมันติดใบไม้นั่น สงสัยมันติดปลาเลยนั่นปลามันกินเหยื่อแล้วก็ ดึงไปเกาะใบไม้นะมั้งนั่น ปลดเหยื่อกันปลดนี่กันครับโอ้ โอ้ มันพอได้ปนอยู่นี่ตัวนี้ ใหญ่พอปนอยู่ มัน FC ทุกคนมัน โอ้ ใหญ่กับไซโล เล็กกับพริกขี้หนู ตัวเล็กเนี่ย พอได้ปนอยู่ ตัวเล็กนี่ พอได้เติม หาอยู่หากินแบบบ้านๆก็มันนี่ครับ ไม่ปลดยากนะ มันกินไม่ลึกครับ เหยื่อเขียด ติดช้าแต่ชัวร์ครับ เน้นๆเอาเลยครับเหยื่อเขียด ขออนุญาตใส่เหยื่อกันครับ ครับใส่เหยื่อแล้วครับ นี่แหละครับ บางคนเขาก็เมินครับ ว่าน้ำน้อยๆไม่มีปลาแต่มันต้องมีครับเพราะว่าไม่มีคนไปเก็บโมไปจับ อยู่ในร่องน้ำน้ำน้อยๆอย่างเงี้ย นี่ก็ใส่เหยื่อแล้วครับ ไปหลังต่อไปครับ ยามต่อไปได้2ตัวครับ หลังนี้ อะไรเนี่ย เบ็ดทำไมไปอย่างนั้น อยู่ในป่าผักบุ้งครับยึดโดนยึดโดนอะไรเนี่ย โดนปลาหรือปลาไหลเนี่ย คันเบ็ดอ่อนๆอย่างเงี้ย เอาได้ไหมนี่ โอ้โหโอ้หลุดไปแล้วครับ ปลาช่อน โอ้โห หลุดไปแล้วครับ แก้ตัวใหม่ครับ โอ้กบผักบุ้งเนาะ สงสัยดิ้นแรงแล้วมั้งเลยหลุดไปได้ นะครับเบ็ด เล็กๆเอง ใส่เยอะครับครับแค่นี้แหละครับ มันเกาะผักบุ้งเมื่อกี้ก็เลยหลุดไปเลย มาหลังต่อไปครับหลังนั้นมีโยกครับ เห็นตั้งไกลเลยนั่นน่ะ แต่เล็กหรือใหญ่นั่นน่ะโอ้โห โอ้โหไซโลไซโล อย่านะอย่านะ ไซโล FC ทุกคนโอ้ โหไซโลอีกแล้วครับ อย่าดิ้นแรงนะ อย่าดิ้นแรงอย่าดิ้นแรง ค่อยๆค่อยๆครับ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆนิ่มๆนิ่มๆ นิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆอู้อู้ อู้ อู้ มาอีกแล้ว FC ทุกคน ไซโล โอ้โห เท่ากับตอนเย็นเลยเนี่ย <coughs> โอ้แมงเข้าปาก โอ้หมดจะพูดเนาะ <coughs> โอ้ เข้าปากได้ไงแมลงเนี่ย เกือบหลุดเลยเนี่ย มันติดแค่ขอบปากเองครับ มันนี่ ครับ โอ้โห เด็ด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  ไปใส่เหยื่อกันครับ ครับใส่เหยื่อแล้วครับ นี่ มันครับ หลังต่อไปครับ โอ้สามตัวแล้วเนาะ หลังนี้ล่ะ หลังนี้ก็แปลกๆอีกแล้ว โอ้รอยติด รอยติดอยู่ แต่ไม่อยู่ครับ นี่หลุด รอยติดก็ไม่อยู่ครับ ใส่เหยื่อครับ ครับเสร็จแล้วครับ ไปเดี๋ยวสี่หลังสุดท้ายทางโน้นครับ ไปทางโน้น เขียดยังอยู่ หาศึกปังงังเลย เขียดยังอยู่ครับ โอ้ลม ลมโอ้ลม โอ้หมานอยู่เนี่ย โอ้ มันหมานครับ FC ทุกคน มันหมานค่ำนี้ ตอนหนึ่งโอ้ตอน2 ทุ่มครับ ตอน2 ทุ่ม ไหนไปหลังสุดท้าย มันไหมลุ้นกันครับ เฮ้ย มีจมครับ มีเหยื่อจมครับ หลังสุดท้ายมีเหยื่อจม อะไร ยึดไป มีเหยื่อจมครับ โอ้ ไม่ได้ตัว ใส่เหยื่อครับ ครับหลังสุดท้ายก็ใส่เหยื่อแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จครับ นี่มันอยู่ครับ ได้มา3ตัวครับตัวใหญ่ๆ4ตัวหลุด <laughs> ตัวนั้นหลุดครับ ตัวที่4นั่นนะ โอ้ ใหญ่จริงๆครับ ยังไม่ได้จุ่มน้ำเลย สงสัยตัวเมียนะมั้งนี่ตัวอ้วน นี่ น้ำเยอะๆอย่างนี้ ไม่ค่อยจะติดครับติดแค่น้ำตื้นน้ำน้อยๆนะครับ ถ้าพี่น้อง FC ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ มันๆครับ เดี๋ยวจะหาเขียด ถ้า หาจับได้ นี่จะหาจับเขียด อีกครับ เอาไว้ดักพรุ่งนี้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ดักครับ ที่สำคัญก็ได้เขียดครับหาเขียดมา เอามาปักอีก เมื่อกี้ก็จับได้ ประมาณ 15-16 ตัวก็เหลือแค่3ตัวเองเนี่ย เหยื่อมันหมดเยอะครับปลามันตีดี ปลามันกินเหยื่อยังอีก หลังแรกฝั่งนู้น ยังไม่ได้ ไปเสียบเหยื่อเลยครับ เหยื่อมันหมด 3-4 หลัง ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ นี่ตัวใหญ่ๆมันๆครับติดตามพรุ่งนี้เช้า คลิปพรุ่งนี้เช้าด้วยครับ มันๆครับ พรุ่งนี้เช้ามันจะมันไหม ติดตามคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอ้อ้าวครับเดินกลับมีคลิปเก็บตกด้วยครับ เดินกลับมีติดอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โห เก็บตกเก็บตก เดินกลับมีติดอีกแล้วครับ <laughs> โอ้โหหมานจังเลยครับนี่ เก็บตก เดินกลับก็มี อีกตัวหนึ่งครับ เป็น4ตัวแล้ว กว่าจะถึงรถก็ เห็นอีกตัวหนึ่ง จับเขียดก็ไม่ได้เนาะ ดึกแล้ว2-3 ทุ่ม3 ทุ่มแล้วมั้งเนี่ย3 ทุ่มกว่าๆมั้ง4ตัวแล้วครับมันมันครับ มันได้4ตัวแล้วไป ครับ